เราตายเพราะว่าเราไอ้นี่ปะเนี่ย เราตายเพราะเราเราเรื่องมากปะเนี่ยฆ่ายากไปปะเนี่ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะเพื่อน เพราะการกดไลค์ทำให้อัลกอริทึมดันให้คนเห็นช่องผมมากขึ้นขอบคุณครับ เรียบร้อย จี จี ไปหนึ่งที เอ เอฟ เค ไป จบจบไป easy นะ easy นะหนึ่งที เราเล่นเอาสนุกแล้วกันนะ เราไม่ต้องไต่แล้วนะแรงอะเราไต่ไปเราก็ไม่ขึ้นนะ วันนี้แม่งแบบ วัน นี้คือวันที่แย่ที่สุด
Hey, my favorite commander is back.
ในอาทิตย์จริงๆนะ
Ready to get started?
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้มันหลายๆเรื่องรวมๆกัน เออ แต่เราก็ยังหัวเราะกับมันได้นะ ก็ถือว่าโอเคนะ เออ ผมจะนั่งนั่งเล่นเกมอยู่แล้วอยู่ดีๆพื้นทรุดแล้วผมร่วงลงไปตายชั้นหนึ่งไหม ตานี้ที่เท่าไหร่ครับ <laughs> ผมขอรอ turn สามได้ไหม ขอดูไอ้สองตัวที่ผมกำลังจะได้ก่อนได้ไหม
Don't tell the others.
เออ
I'm rooting for you.
คือแบบผมจะเดินเข้าห้องน้ำแล้วก็ลื่นหัวฟาดชักโครกตายอะไรอย่างเงี้ยมั้งวะ ทำไมผมดวงแบบแย่ได้ขนาดนี้วะ
The battle is really raging out there.
คน สี่สิบคนก็จะเป็น พยานในที่เกิดเหตุ โอกาสที่ อ่ะ เรา เรา เราจริงจังนะ เกมนี้เราจริงจังนะ เราซีเรียสนะ โอกาสที่เราจะรอรีบอร์ดหน้าเพื่อให้ได้ไอไอ Shelf Collector เนี่ย มันจะมีขนาดไหน เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ถูกไหม เรา freeze อันนี้ไว้ แล้ว turn หน้าเราซื้อไอ้นี่ขายแล้วเรา up tier ถูกปะ เพราะเรามีโอกาสที่จะได้ เอ่อ Picky Piper ใช่ไหม Moonbeacon Jester แล้วก็ Spearhead ถูกไหม เออ เนี่ยเรามี เกมนี้ถ้าเป็นไปได้เราก็จะไปอะไร ปีศาจสัตว์ Quilboar อ่ะ มีสามเผ่า มีปีศาจ มีสัตว์ มี Quilboar นี่มันเกมหรือ
You're doing great out there.
สลากกินแบ่งรัฐบาล ล็อกได้ด้วย บ้าบอ แล้วพอ golden ไปแล้วอ่ะ มัน golden ในนี่ turn สองอะนะ อ๋ออ๋อมันสองตัวโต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 
The battle is really raging out there.
เอาเท่ากับว่าถ้าเราซื้อไอ้สองตัวนี้เราก็ได้ เอ๊ะ อันนี้มันคุ้นๆป่าวะทุกคน ถ้ามันเป็นคู่เนี้ย คู่นี้มันคุ้นป่าวะ <laughs> เอ๊ะ เหมือนคู่นี้มันจะเพิ่งเคยเกิดไปเมื่อไม่นานมานี้ เราเปลี่ยนเป็นคู่นี้แล้วกันเนาะ ล้างอาถรรพ์เป็นหนึ่งที
Watch out! I'm thinking. Great! I can bring in more powerful minions now.
จะ buff มากกว่านี้ก็กลัวจะไม่ตาย buff แค่นี้ก็กลัวแม่งจะไม่ตายแล้วเนี่ย
Keep up the momentum, friend.
ดีนะเจอ undead โอเคเลย โอเคเลย คือเราต้องการให้มันตายเราแพ้ไม่เป็นไร เพราะว่า buff หนึ่งสองช่วงช่วงแรกอะมีผลมาก ถ้าเกิดเราไม่ได้ช่วงแรกอะมันจะแย่ แต่ช่วงหลังอะไม่มีผล ไปมังกรครับ ผมต้องไปเล่นเกมหน้าแหละ ถ้าไปมังกรอะ ต้องกดแบบตึ้
Rough battle.
มออกไปอย่างเงี้ย
Pick yourself back up and turn it around.
ไปเล่นมังกร คือถ้าเราดวงดีใช่ไหม เราก็จะซื้อไอ้นี่ใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็จะเอาไอเนี้ย buff หนึ่งตัวในร้าน แล้วเราก็จะเอาไอเนี้ยกิน เป็นไง ลึกซึ้งนะ ล้ำไหม อ่ะ ทุกคนว่ามันจะกินตัวไหนตัวซ้ายหรือตัวขวา เฮ้ย ของจริงว่ะตัวขวาว่ะ เฮ้ย นาย
I think you can win this thing.
นายมา ตำแหน่ง ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ <laughs> ว่างมาเป็นเลขาส่วนตัวแล้วไหม เป็นที่ปรึกษา มาเป็นที่ปรึกษา นายไม่ของจริงว่ะ ดวงนายดีอ่ะ กินตัวที่เราไม่ได้บัฟ บ้านะ
You're good at this.
เราจะอัพ tier แล้วรีหรือเราจะซื้อตัวหนึ่งขายแล้วอัพ tier ถ้าอัพ tier แล้วรีโอกาสที่เราจะได้ประโยชน์ก็คือมีแค่เราเรา refresh ไปเจอ Reaching Trail Hound ใช่ไหม เพราะนั้นไม่จำเป็นเนาะ เราจะขึ้นไป tier หกเนาะไป tier สี่เนาะเราต้องการเราต้องการไลแลกใช่ไหมเอามาเล่นกับไอ้นี่ อย่างนั้นเราก็จะ อันนี้มันได้บวกหนึ่งใช่ไหมอันนี้มันได้แค่ตัดกีกี้ถูกป่ะ เราจะไม่เอาตัดกีกี้เนาะ เราเข้มแข็งมากเลยนะ
You're down a minion, up a gold.
คือ turn นี้เราน่าจะแบบ top สี่อ่ะ easy อ่ะ เออเพราะว่าเรา start off มาแบบเข้มแข็งมากเลย ตำรวจ ก็ต้องการตัว เขาเหมือนกันครับ
Keep up the momentum, friend.
ทำไม่ได้คนต้องการตัวเยอะ นั่นแหละความลับผมกัปตัน อย่าโยนให้ตัว โอ้โอ้ ไหวแหละ โยนให้ตัวนั้นเราก็ไหวแหละ ถ้าใจเราสู้อ่ะ มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอก ใช่ไหมครับกัปตัน เออ นายเข้มแข็งขนาดไหนนายก็ไม่สู้เราหรอกแต่เราต้องการ triple นะตอนนี้ ต้องการ triple ด้วย
You're good at this.
ด่วนจีไปรษณีย์จ๋า up tier ไปหนึ่งที
Great! I can bring in more powerful minions now.
อุ้ย
That's what I would have picked.
เอาเลยตัวนี้ต้องเอาเลยมันกินคูณสองถูกปะ กินคูณสองใครจะไม่อยากได้ถูกไหม เราซื้อแล้วเราก็รีไหม
You're doing great out there.
เนี่ย ใหญ่ๆแบบเนี้ย เฮ้ยอย่างเงี้ยถูกใจเลยอะ เออเราต้องเราต้องการคนแบบนี้เราต้องการคนแบบนาย เราต้องการคนแบบนาย กระทุ้งหน้าไปเลย ใหญ่ชนใหญ่ไปหนึ่งที ถูกมั้ย เราได้พับเรื่อยๆเธอละสองเธอละสอง
Nice work out there. Keep up the pressure.
เฮ้ย หรือว่าเราจะ ไม่เอาเลย อย่าเลยอย่าหาเรื่องเลย คู่นี้ก็ดีนะ ขายนี่ทิ้ง คนเราอะ ถ้าดวงมันจะมา นี่ไงมันโดนแดกไปแล้ว <laughs> โดนแดกไปแล้ว โอเคไป move on บัฟปัดเจมเธอนี้ช้าไป หาอะไรแหลกเรา ต้องการอะไรแหลก
Better hire a recruit while you can.
เราต้องการอะไรแหลก
Better hire a recruit while you can.
Raptor อร่อยไหมพี่เขียว แล้ว stat น้อยด้วยนะ Raptor
You're doing great out there.
อย่าง เศร้าเลย เราก็อุตส่าห์มั่นใจว่านายจะทำได้ดีกว่านี้ นายทำให้เราผิดหวังว่ะเพื่อน เราผิดหวังในตัวนายว่ะเพื่อน กระทุ้งไอ้ซอลูเซอร์ไปทีนึงดิ ให้มันรู้ว่าเล่นอยู่กับใครดิ เฮ้ยขนาดนี้เราอืมขนาดสู้กันแบบ นักหมัดกับหมัดดุนๆน่ะ เขายังสู้เราไม่ได้เลย คือคนเราดวงมันจะแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
Nice workout.
เมื่อกี้ก็แบบว่า
Keep up the pressure.
วัดใจไปหนึ่งทีใช่ไหม
Hiring that minion will get you a triple.
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ ทุกคน เกิดอะไรขึ้นวะ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรกับคำว่ารัก เรามีปีศาจ เรามี Elemental เรามี Quillball เรามี Undead เอ่อ เราขาดนากา เราจะได้นากา อุ๊ย อุ๊ย ถ้าเกิดว่าเราซื้อไอ้นี่แล้วเราลงเราได้นากา อ๋อ เราจะได้สัตว์ เราจะได้สัตว์ทุกคน เราจะได้สัตว์ ไม่ต้องตกใจไป เราจะได้สัตว์ เพราะว่า เพราะว่าไอไอตัวนี้มันจะตายก่อนที่ ไอนี่มันจะพอกถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะได้สัตว์ ไม่ต้องตกใจไปทุกคน
Escape the darkness with me.
You're doing great out there.
เราต้องการ triple ในเนี้ยด่วน ด่วน ไลแลกก็ได้ เป็น Elemental ก็ได้อุ้ยสวย สวยมากเลย นายตีขวานาย นายทำดีมาก นายเลือกถูกแล้ว แล้วนายจะไม่ผิดหวังที่นายตีขวา เราจะรอดจากตรงนี้ไปได้ปะวะ สิบหกอ่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ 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 ได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้ ขวามา ขวามาเพื่อน สวย สวย ทำดี ดี ทำดี อุ้ย รีบอล นี่ไง เราได้สัตว์จริงด้วย
I've got some fresh recruits for you.
อัพเทียปะ อัพเทียปะ ไปดิ ไปดิ รออะไรอะ เอาแบนมา ซื้อสิครับรออะไรอะปีศาจไอ้นี่ทิ้งได้ถูกไหม อุ้ยอันนี้ buff บัตรเจม
Down a minion and up a gold.
ไม่ตังค์ไม่พอ พอแค่ซื้อแบนหรือเปล่าวะ หรือว่าพอวะ พอนะ แต่ว่า buff แบนไม่ได้ ต้อง buff แบบหรือว่าขายนากาไม่ได้ตัวมันครบแล้ว เออเรามี Elemental เรามีปีศาจถูกไหม อ้าว เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็นปีศาจเดียวคือบอลเดส นากาบีด บีด นากา คือบออ่ะลองใช้สี่ตัวนี้แล้วก็แบนถูกไหม ไอ้นี่ขายทิ้งได้ถูกไหม เราก็หาสัตว์มาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง turn หน้าเรา up tier เราก็จะปั๊มเฟเล็กได้ถูกไหม คือที่กำลังสับสนอยู่คือเราจะปั๊มเฟเล็กทุกคน เราจะปั๊มเฟเล็ก turn หน้าเราจะ up tier เรา จะซื้อสัตว์หนึ่งตัว
That'll do some damage.
เราจะขายไอ้นี่ทิ้งแล้วเราจะได้เฟเล็ก แล้วเราก็จะรวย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 กันแล้ว
Who knows what secrets we'll uncover?
ตามนี้ตามนี้ตามนี้ทุกคนตามนี้ หนทางสู่ที่หนึ่งมาแล้ว เราจะอัญเชิญเอ็กโซเดีย เลือดเราสามสิบสามอ่ะเราแพ้ได้
You're doing great out there.
turn หนึ่งถูกปะเราแพ้ได้สอง turn เรายังไงเราก็ปั๊มเฟเล็กได้อ่ะ เพราะฉะนั้น ความเป็นไปได้มันอยู่ the possibility is there นะ The possibility is there เนี่ยเราก็เอาสัตว์ไอ้นี่ลงเลยก็ได้ถูกปะเราลงลิงไปเราก็ได้แล้วเนี่ย ลิง golden ด้วยเป็นไง easy ไปเด็ด ตบลิงมีหนึ่งทีอ้าวชิบหายแล้ว ตบลิงมีหนึ่งที <laughs> ไม่ตบลิงเหรอเพื่อนนะ ไอตัว damage เยอะๆเนี่ยไม่ตบเหรอเพื่อน มา มา come back is real come back is real
I've got some fresh recruits for you.
What the duck man What the duck man come back is real อ่ะ
That's what I would have picked.
เฮ้ยเราจะลงหมีไหมถ้าเราลงหมี เราขายนี่ถูกปะ เสร็จแล้วเราก็ลงลิงถูกไหม แล้วเราค่อยขายหมีถูกปะ เพราะว่าลิงมันจะได้ตัวใหญ่ๆหน่อย เพื่ออะไรไม่รู้ เราจะขายนี่ด้วยไหม เราจะซื้อไอ้นี่มาเก็บไว้ไหม ขายนี่ ซื้อหน้ากามาเก็บไว้ เพราะว่ามันมีปีศาจถูกปะเท่ากับว่าเราสามารถเข้าถึงสทาร่าได้ ถ้าเข้าถึงสทาร่าได้ไอ้โกสเกลน่าจะมีประโยชน์ถูกไหม up tier ถูกปะ
Now we're in business.
ลงถูกปะ ขาย ขาย Silent Swimmer เหรอ คำถามคือ ไลแลกจะตายก่อนไหม ก่อนที่ไอ้ไอ้นี่มันจะตายไหม ถ้าไอ้นี่ตายไปก่อนเราก็อดถูกปะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาแบนไว้ข้างหน้า ประมาณนี้ปะ เราก็ต้องโกลเด้น เราก็ต้องซ้อนในนี่ ก็ต้องบัฟ แบน คือไอ้นี่มาไว้ก่อน ขายไอ้ นี่
That'll do some damage.
โอ้โอ พลาดปะ พลาดปะจะจะวินวอล์กไอ้นี่แล้วจะจะใส่โล่ไอ้
Why, hello there, mortal.
นี่ นายนายช่วย นายอย่าทำให้เราผิดหวังนะ ตัวนี้ให้หน่อย อื้อเรียบร้อยเจ๊ง โอ้เราปั๊มไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ พลาดแล้ว เราปล่อยไอ้นั่นไปอ่ะ เราปล่อยฟิลบอลอันเดสให้มันแตกไปก่อน โอ้โอ โอ้โอ เราพลาดตรงนี้แหละ โอ้ ไม่งั้นก็ได้เลยแหลกไปได้ โอ้ ลงผิด ชิบหายเลย ถ้าเราได้เจอผีแล้วเราจะปั๊มได้ไหมอะ เราจะปั๊มกับผีได้ปะวะ เราก็ต้องยอมขายไอ้นี่ถูกไหม อ้าวอ้าวอ้าวทองเต็มมือ ขายขายฟูลบอลทิ้งไป ขายไอ้นี่ทิ้งไป ระหว่างนี้เราก็ตามหา ไอ้นี่มันเป็นอะไรดีมอนถูกไหม ไม่ต้องใช้มันก็ได้ถูกไหม แต่มีมันก็ดีนะ เออคือ
That one might make all the difference.
ไอมีนเราไม่ต้องมีมันก็ได้ แต่ถ้ามีมันก็ดีนะ อุ้ยนี่ไง นี่ไง เอาแล้ว เอาแล้ว เราได้ Redemption แล้วทุกคน Redemption Redemption Redeem เธอ มา จงออกมา จงออกมา
Fish are friends, not food.
จงออกมา เออ เออเป็นไงล่ะ Redemption Redeem เธอปะล่ะ โอ้โห อะไรของมึงวะเนี่ย เอาตังค์ไม่พอ เอาใส่โล่ไป ใส่โล่ไป ไวหน่อยเพื่อน ไวหน่อยเพื่อน ทำเวลาหน่อยเพื่อน ทำเวลาหน่อย เพื่อน
Big or go home, I always say. Have a good battle, friend.
ทำไมมันได้แค่ตัวเดียวครับ เพราะว่าเรามีทุกเผ่าครับ เรามีครบห้าเผ่า ถ้าเราลงไอ้นี่เราจะได้ตัวที่มันไม่ใช่ห้าเผ่านี้ ซึ่งก็คือไอเวนนี่ ยับยูยี ยูยีปีป่น เราได้ premium unit หนึ่งตัวถูกไหม วิดีนะเราโอ้แล้วไอ้นี่ก็คือ buff กันแบบ บึ้มบัมบึ้มบัมเนี่ยทุกคนได้ยินเสียงป่ะมัน buff แบบปึ๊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 บ อ่ะเรากลับมาแล้ว เรากลับมาแล้ว อ้าว เดี๋ยวก่อนนะเรามีสัตว์เรามีปีศาจ ไม่ได้แล้วไอ้นี่ ได้แค่แบบ กดเล่นอ่ะกดเอามันอ่ะ
That's quite the army you're building, friend.
กดเอามันอ่ะ อย่างอื่นไม่ได้แล้ว ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วหมดประโยชน์แล้ว อีบอลเป็นหนึ่งทีป่ะล่ะ
Two, three, four.
อีบอลเป็นหนึ่งทีป่ะล่ะ ไอ้นั่นอยู่ไหนอะเพื่อนเออ ก่อนนะ จำเป็นไหมเนี่ยมึงอะ ถามจริงว่าจำเป็นไหมซื้อมาเถอะเนาะ ไหนๆก็มีมันแล้วก็มีมันอีกก็ไม่เป็นไรถูกป่ะ กินเลยปะล่ะ ต้องการไอ้เนี่ยต้องการไอ้ซาทาร่า ซาทาร่าแม่งไม่มาว่ะ
When does the real fight start?
แม่งไม่มาจริง เราจะลงไอ้นี่เราจะขายแบรนด์ถูกไหม อย่างนั้นเราเรากินไอ้นี่แล้วกัน จะลงไอ้นี่ เราจะขายไอ้นี่ เราจะ กินไอ้นี่ เราขายนี่ เราต้องขายแบรนด์ถูกไหม เอ๊ะเออพีทำไมวะไม่มีอะไรให้เอา เอ๊ะซาทาร่าไม่มา อย่างนี้ก็ไม่แน่นะ ถ้ามีซาทาร่าโอเคแต่ถ้าไม่มีซาทาร่ามันก็ มันก็ different story ป่ะวะ เฮ้ย เฮ้ย พี่เห็นข้างหลังผมเปล่า พี่เห็นตัวนี้เปล่า รอตบกระบาลพี่อยู่เนี่ย พี่เห็นเปล่า พี่เตรียมตัวได้เลย โดนกูแน่ ทำปรับ stat เหรอ เอาลงมา มา เป็นไง เป็นไง นากาล่างทองนั้นถาวรใช่ไหมครับ นากาล่างทองตัวไหนวะ ไม่ถาวรครับ นากาไม่มีอะไรถาวรครับ spellcraft เป็นแบบ อ้าวตายเลยปะ จี จี เลยปะ ไม่ จี จี ปะ ไม่พอ ไม่พอ เฮ้ยเขาเป็น demon เขาเป็น demon ชิบหายแล้วเขามีสทาร่าปะ
The pressure.
เขามีสทาร่าปะ
Go ahead and hire one of these.
เอ้ยสทาร่าเราอยู่ไหนวะ ไอ้นี่ดีไหมไอ้นี่ไอ้นี่ทิ้งไหมซื้อไอ้นี่แทน โอ้ my god โอ้ my god เราอ๋อเราซื้อมามันก็โกลเด้นนี่หว่ามันไม่เป็นสองตัวให้เรานี่หว่า ถูกปะ คำถามคือเราจะเอาอะไร เราจะเอาโล่ไหม เอาเราจะเอาโล่ มันมีโจรหลัดไหมไม่มีถูกไหม ถ้ามันตีตัวที่ attack น้อยสุดคือไอ้นี่โดนถูกไหม ถ้าเราขายไอ้นี่ปุ๊บไอ้นี่คือโดนถูกไหม เราจะเก็บลิงไว้ไหมเก็บลิงไว้ในลิ้นชักไหม อืมคิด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 ติ้ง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  ตามนี้ เก็บลิงเท่กว่า เราไม่พูดถึงความเท่กันสิ เราต้องเอาไอ้ตัวนี้ขึ้นเพราะว่าถ้าเขาเป็นปีศาจอ่ะไอ้ตัวนี้จะปรับ stat เขาลง แล้วถ้าเขามีแบบ เนี่ยเขามีอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราตี ถ้าเราตีไอ้นี่ได้เราก็ จี จี ถูกปะ อ่า จี จี ป่ะ จี จี ป่ะ จี จี ป่ะเพื่อน พอป่ะเพื่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้นี่มัน reborn ได้ถูกไหมไอ้นี่ก็สามร้อยถูกไหม ทำไมไม่ไปข้างหลังเพื่อน ทำไมไม่ไปข้างหลัง เอาสิ จี จี หายไปหนึ่ง เป็นไง โอ้โหแบบ ช็อตเมื่อกี้คือช็อต จี จี เลยอะบักอ๋อแต่ต่อให้ไอ้นั่นไม่ตายไอ้นี่มันก็ตี ตีตัว ผิดได้ถูกไหม
Your minions really pulled their weight.
ไอคนนี้เขา สู้เราไม่ได้อะเมื่อกี้เขาพิสูจน์มาแล้วว่าเขาสู้เราไม่ได้ แต่ว่า ถ้าเขาไปได้อะไรมาเพิ่มล่ะ เราต้องได้ซาทาร่าถ้าได้ซาทาร่าคือจบเลยถูกปะ ซาทาร่าต้องมา แล้วคือช่วงนี้คือมึงก็แบบ ไม่ อุ้ยไม่ไม่ต้องมาก็ได้มึงอะ <laughs> ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้วมึงอะ อีขี้จ๋าอีขี้จ๋า เห็นคนอื่นเขามีก็อยากจะมาบ้างใช่ไหมล่ะ เราก็แค่ขายนี่ทิ้งถูกปะก็ จี จี ป่ะ ถูกปะ ถูกปะ คือคือตอนแรกยิงอ่ะยังไงก็ไม่มาเล่นตัว พอพอไอ้นี่มาปุ๊บบอกไม่เอาแล้วมึงอ่ะโผล่มาเลยแต่ไหนหน้ามาเลย ทำอยากโชว์เลย เฮ้ยหรือเราจะล้ำกว่านั้นเราเอาพี่เบิร์ดป่ะเพื่อความล้ำป่ะพี่เบิร์ดป่ะ <laughs> ถูกป่ะ เราต้องทำให้มันเป็นตำนานถูกไหม ไอ้นี่ฟีดไว้อะ เผื่อแบบ
I'll make sure these ones stick around for next time.
พลิกผันสมงเสมอขึ้นมา โดนพี่เบิร์ดกูแน่ มึงโดนพี่เบิร์ดกูแน่
You're doing great out there.
เรียบร้อยพี่เบิร์ดไปเลยพี่เบิร์ด ตำตำตำ แตกแหลกลาน ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าก็โอเคแหละ โอเคแหละในระดับหนึ่ง ตำระเบิดมันพี่เบิร์ดระเบิดมันระเบิดมัน ระเบิดมันพี่เบิร์ด โอ้โหก็ใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่อยู่นะ เออ เราตายเพราะว่าเราไอ้นี่ปะเนี่ย เราตายเพราะเราเราเรื่องมากปะเนี่ยฆ่ายากไปปะเนี่ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะเพื่อน โอเคเกือบแล้วเกือบแล้ว ชนะดีๆไม่ชอบ ชอบนักความชิบหายเนี่ย เป็นไง เป็นไงดึงหน้าหนึ่งดี ดึงดึง